สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจข้อมูลจากคู่มือแนะนำแพลตฟอร์มการเรียนรู้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ออกแบบมาเพื่อศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกรอำเภอเมืองจันทบุรีโดยเฉพาะเลย ชื่อว่ามาดูแลค่ะ
ครับ อ่านว่ามาดูแลใช่ไหมครับ ชื่อน่ารักดี
ใช่ค่ะ มาดูแลค่ะ เป้าหมายวันนี้คืออยากชวนคุยทำความเข้าใจกันว่า อะไรเป็นเหตุผลเบื้องหลังการสร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา แล้วมันจะเข้ามาช่วยหรือเติมเต็มการเรียนรู้ของนักศึกษาสกรยังไงบ้าง โดยเฉพาะทั้งหลักสูตรเก่าปี 51 แล้วก็หลักสูตรใหม่ปี 67 นะคะ
ครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับ การที่หน่วยงานอย่างสกรเองเนี่ย พัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลของตัวเองขึ้นมา มันก็สะท้อนภาพที่ใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะครับ คือแนวโน้มการเอาเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มโอกาสทางการศึกษา ซึ่งเราก็จะเห็นกันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับในปัจจุบัน
จริงค่ะ งั้นเรามาลองแกะกล่องมาดูแลกันหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง จุดเด่นที่เขาเน้นมากๆเลยก็คือเข้าถึงได้ 24 ชั่วโมง ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ ผ่านคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือว่ามือถือก็ได้ค่ะ
ครับ อันนี้สำคัญมาก
ตรงนี้น่าจะตอบโจทย์นักศึกษาสกรเยอะเลยนะคะ เพราะหลายคนอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องเวลาหรือการเดินทาง
ใช่เลยครับ ความยืดหยุ่นตรงนี้สำคัญมากจริง ๆสำหรับผู้เรียนนอกระบบแล้วแพลตฟอร์มนี้ไม่ใช่แค่ให้ความสะดวกอย่างเดียวนะครับ มันเปิดโอกาสให้เรียนรู้ตามจังหวะ ตามศักยภาพของแต่ละคนได้จริง ๆ ด้วยเนื้อหาที่ค่อนข้างหลากหลาย
มีอะไรบ้างคะเนื้อหาที่ว่าหลากหลาย
ก็จะมีทั้งวิดีโอ มีบทเรียนออนไลน์ เอกสารต่างๆ หรือแม้แต่แบบทดสอบ กิจกรรมโต้ตอบก็มีครับ ที่น่าสนใจอีกอย่างคือมันไม่ได้เหมือนจะมาแทนคุณครูไปเลยซะทีเดียว แต่ดูเหมือนพยายามจะเข้ามาช่วยให้ครูทำงานง่ายขึ้นมากกว่า
อ๋อค่ะ
มีระบบประเมินผล ติดตามความก้าวหน้าได้ค่อนข้างใกล้ชิด ช่วยลดภาระงานเอกสารของครูไปได้เยอะ
พอพูดว่าช่วยลดภาระครูก็นึกภาพตามเลยค่ะ มันน่าจะทำให้คุณครูมีเวลาไปพัฒนาเนื้อหา หรือให้คำปรึกษานักศึกษาได้มากขึ้นจริง ๆ นะคะ
ครับผม
แล้วฟังก์ชันที่เขาใส่มานี้มันครอบคลุมการใช้งานจริงแค่ไหนคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
เท่าที่ดูจากในคู่มือนะครับ ก็มีเครื่องมือพื้นฐานค่อนข้างครบเลย อย่างเช่น ระบบจัดการคอร์สเรียน ที่ครูเข้าไปสร้างรายวิชา อัปโหลดสื่อต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอจาก YouTube ฝังเข้ามาหรือไฟล์ PDF Word อะไรพวกนี้ครับ
อืมหืม ก็สะดวกดีนะคะ
ครับ แล้วก็มีการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ ที่สำคัญคือมันตรวจให้แบบอัตโนมัติเลย พร้อมเฉลยได้ด้วย
โอ้โห อันนี้ช่วยลดเวลาครูไปได้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกพื้นที่สำหรับปฏิสัมพันธ์ อย่างฟอรัมถามตอบ หรืออาจจะมีห้องแชทเล็ก ๆ ซึ่งก็น่าจะช่วยสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ร่วมกันได้ แม้ว่าจะเรียนกันอยู่คนละที่ก็ตามครับ
ฟังดูดีเลยค่ะ แล้วในแง่การนำไปใช้งานจริงล่ะคะ ทางสกรอำเภอเมืองจันทบุรีเขาวางแผนไว้ยังไงบ้าง นอกจากจะใช้กับนักศึกษาหลักสูตรปกติแล้ว
ครับ เขาก็มองไปไกลกว่าแค่การเรียนตามหลักสูตรเหมือนกันนะครับ มีแผนจะใช้มาดูแลเนี่ยสำหรับพัฒนาบุคลากรครูเองด้วย หรือใช้สนับสนุนพวกหลักสูตรระยะสั้น การเรียนรู้ตามอัธยาศัยต่างๆ
อ๋อค่ะ
คือตั้งเป้าให้เป็นเหมือนคลังความรู้กลางของสกรอำเภอเมืองจันทบุรีเลย แล้วก็อาจจะขยายความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น ๆ ในอนาคตได้ด้วยครับ
ฟังดูมีวิสัยทัศน์ดีจังค่ะ แล้วการจะผลักดันให้มันเกิดขึ้นจริงได้นี่ เขามีขั้นตอนมีแผนดำเนินการยังไงบ้างคะ
เขาวางแผนไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เป็น 3 ระยะ ระยะแรกเลยคือปูพื้นฐานก่อน อบรมครูให้ใช้เป็น ให้คุ้นเคย แล้วก็ลองสร้างคอร์สนำร่องขึ้นมาสัก 2-3 คอร์สก่อน เพื่อเก็บข้อมูลเก็บ feedback มาปรับปรุงแพลตฟอร์ม
ช่วงแรกนี่ความท้าทายอาจจะอยู่ที่การสร้างความมั่นใจหรือทักษะดิจิทัลให้คุณครูด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นไปได้ครับ อันนี้น่าจะเป็นความท้าทายหลักในช่วงแรกเลย พอผ่านระยะแรกไประยะที่ 2 ก็คือ ขยายผลแล้วครับ เพิ่มจำนวนหลักสูตร เพิ่มผู้ใช้งาน ส่งเสริมให้ครูสร้างเนื้อหาที่หลากหลายมากขึ้น มีการประเมินผลที่เข้มข้นขึ้น
แล้วระยะสุดท้ายล่ะคะ
ระยะสุดท้ายคือเรื่องความยั่งยืนแล้วครับ คือต้องสร้างทีมดูแลระบบภายในของสกรเองให้ได้ พัฒนาฟังก์ชันใหม่ๆ ต่อยอดไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างเครือข่ายผู้ใช้งานให้เข้มแข็ง ซึ่งตรงนี้ก็ต้องอาศัยการสนับสนุนในระยะยาวพอสมควรครับ
ค่ะ ทีนี้ลองมองในมุมของผู้ใช้งานจริง ๆ บ้าง ทั้งคุณครูแล้วก็นักศึกษา ในคู่มือเขาอธิบายขั้นตอนไว้ละเอียดเหมือนกันนะคะสำหรับครูก็คือล็อกอินเข้าระบบผ่านเว็บ mcrdo.net แล้วก็ไปสร้างรายวิชา เพิ่มหน่วยการเรียน เพิ่มเนื้อหา สร้างแบบทดสอบ ดูเหมือนขั้นตอนก็ตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อนมากนะคะ
ใช่ครับ หน้าที่หลักของครูก็คือเตรียมเนื้อหา เตรียมกิจกรรมต่างๆ บนแพลตฟอร์ม ซึ่งก็มีความยืดหยุ่นพอสมควรเลย ในการเลือกรูปแบบเนื้อหา หรือรูปแบบข้อสอบ จะเป็นแบบเลือกตอบ พิมพ์สั้น พิมพ์ยาวก็ได้หมด
ค่ะ
แต่มีจุดที่น่าสนใจนิดนึงครับ คือเรื่องการจัดการข้อมูลนักศึกษา
อ๋อ ยังไงคะ
คือถ้าเป็นนักศึกษาหลักสูตรใหม่ปี 67 เนี่ย คุณครูต้องกรอกข้อมูลป้อนข้อมูลเข้าระบบเองใหม่ทั้งหมดเลย แต่ถ้านักศึกษาเป็นหลักสูตรเก่าคือปี 51 อันนี้สามารถดึงข้อมูลจากระบบเดิมที่ชื่ออิทว่า 51 เข้ามาได้เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็อาจจะมีภาระงานเพิ่มนิดหน่อยในช่วงเปลี่ยนผ่านสำหรับครูที่ดูแลนักศึกษาใหม่นะคะ
ใช่ครับผม ส่วนฝั่งนักศึกษาขั้นตอนดูง่ายกว่าเยอะเลยครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ก็คือเข้าผ่านลิงก์ที่ครูส่งให้ หรือจะสแกน QR code ก็ได้ แล้วก็เลือกวิชาที่ตัวเองลงทะเบียนไว้ เข้าไปเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบ ซึ่งระบบก็จะแจ้งว่าต้องทำทุกข้อนะ
แล้วพอทำเสร็จ
ระบบก็จะแสดงผลคะแนนให้ทันทีเลยครับ ทั้งคะแนนดิบแล้วก็คิดเป็นร้อยละให้ด้วย
อ๋อ อันนี้น่าจะสะดวกกับผู้เรียนมาก ๆ เลยนะคะ รู้ผลทันทีเลย แต่ก็อาจจะมีคำถามเหมือนกันนะคะ เรื่องความคุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยี หรือการเข้าถึงอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตของนักศึกษาสกรบางกลุ่มนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ความสำเร็จของแพลตฟอร์มแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าฟังก์ชันมันดีแค่ไหนอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับการสนับสนุนผู้ใช้งานด้วย ทั้งครู ทั้งนักศึกษา ให้เขาสามารถใช้งานได้จริง ๆ ใช้งานได้อย่างเต็มศักยภาพ รวมถึงเรื่องโครงสร้างพื้นฐานต่าง ๆ ที่ต้องรองรับด้วยครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาควบคู่กันไป
ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ Mcrdole หรือมาดูแลเนี่ย ก็ดูเป็นมากกว่าแค่ระบบจัดการเรียนรู้นะคะ แต่มันคือความพยายาม ความตั้งใจของสกรอำเภอเมืองจันทบุรี ที่จะใช้นวัตกรรม ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มาช่วยยกระดับ แล้วก็ขยายโอกาสทางการศึกษา ให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์ผู้เรียนนอกระบบให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจ ชวนให้เราคิดตามต่อนะครับ คือนอกเหนือจากเรื่องประสิทธิภาพ ความสะดวกสบายอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย การที่เราเปลี่ยนรูปแบบปฏิสัมพันธ์ จากที่เคยเจอกันในห้องเรียนจริง ๆ มาสู่แพลตฟอร์มออนไลน์แบบนี้ มันจะส่งผลต่อธรรมชาติของความสัมพันธ์ หรือว่าพลวัตระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนในบริบทของการศึกษานอกโรงเรียน ในระยะยาวต่อไปได้ยังไงบ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ครับ อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องคอยสังเกต แล้วก็เรียนรู้กันต่อไป